สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ พี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับสำหรับ วันนี้บูมก็ เดินทางนะครับ ไปที่สภ.นะครับ เมืองมุกดาหารนะครับ วันนี้เราไป ทำหน้าที่ พลเมืองดีนะครับ ไปทำหน้าที่พลเมืองดี นะครับ เดี๋ยว รายละเอียดอะไรยังไง เดี๋ยวบูมก็จะ โพสต์ในชุมชนนะครับ นี่ก็เป็นเวลา 9:30 นาทีนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันใน ไลฟ์สดนะครับผม สวัสดีตอนเช้าขอให้เป็นวันที่ดี กับพี่พี่แม่ทุกท่านนะครับ ยาวไปยาวไปนะครับ อันนี้ก็ speed ครับ <laughs> น้องปิ๊กกำลัง speed รถครับ พอดีต้อง ทำเวลานิดนึงนะครับ พอดีทาง เรานัดกับทางเจ้าหน้าที่ไว้นะครับ วันนี้ไปทำหน้าที่พลเมืองดีกันนะครับ โกทู สภ.เมืองมุกดาหารนะครับ